คุณว่าของพวกนี้จำเป็นไหม คือมันจำเป็นแน่นอนแหละ เพราะว่ามันเอาไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้เยอะมาก ๆ เลยทีเดียว ยกเว้นไอ้เนี่ย ก็คิดไม่ออกสักทีว่าเอาไปทำอะไรดี แต่จะให้ผมนั่งหาของพวกนี้มาแบบนั้นมันก็คงใช้เวลานานเกินไปอะนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า Monster Farm ที่ที่ผมจะสามารถฟาร์ม XP และฟาร์มของพวกนี้ไปได้ในเวลาเดียวกัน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  <coughs> ผมจะไม่ทำให้คุณเสียเวลาครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลย และแน่นอนครับ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเตรียมของ ตอนนี้ผมได้เผา stone เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นฟาร์มนะครับ คิดว่าฟาร์มน่าจะต้องใช้ stone นะครับ เปลี่ยนเป็น stone บ้าง เพราะว่าตอนที่ทำฟาร์มเหล็กมันก็ใช้ stone อะไรเรียกอะไร smooth stone ไปแล้วถูกไหมสิ่งที่สำคัญต่อไปก็คืออาหารฮะ อาหารเราได้จากไหนบ้าง ตอนนี้เรามี wheat ใช่ไหม เราจะมีขนมปังกินกันตลอดชาตินะฮะ และเกาะของเราที่เป็นเกาะเพชรนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เหลือที่จำเป็นมีอะไรอีกไหมวะ คิดไม่ออกแล้วไม่น่ามีอะไร เอาดินไปเผื่อด้วยละกันเผื่อต้องใช้ถังน้ำไม่เป็นไรเหล็กเรามีเลือหล้นเหลือหล้นล้นเหลือ ครับเพิ่มได้ฮะไม่เป็นไร ส่วนเหล็กเอาไปด้วยแล้วกันนะเผื่อว่ามีอะไร เท่านี้น่าจะเพียงพอนะครับจากพื้นที่บ้านของเรานะครับ เดินทางกันไปตรงนู้นโอเค ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่เราสร้างกันนะครับ จากพื้นที่บ้านของเราซึ่งอยู่ตรงนู้นนะและแน่นอนครับ ตรงนี้เอาทรายไปเพิ่มได้นะครับ บริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะสร้างอยู่กลางมหาสมุทรเลย เก็บอันนี้ไปด้วย ได้ใช้แน่นอนอันนี้ได้ใช้แน่นอน คิดว่าผมเห็นจุดที่ดีที่สุดแล้วแหละ ตรงนู้นน่ะโอเค จุดตรงนี้เป็นบริเวณที่พื้นที่รองรับพอดีนะครับ ส่วนไอ้เคลป์ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยเก็บกันนะครับ ขออนุญาตทำในส่วนของฟาร์มให้เสร็จก่อนนะครับ ไปดูกันเลยและตอนนี้ฟาร์มของเราก็ได้ผลผลิตเป็นที่เรียบร้อยครับผม คลิปนี้เราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมล้อเล่นนะครับ จริงๆ ถ้าถามตรงๆนะ แค่นี้มันก็พอแล้วแหละ แต่มาดูกันว่าเราได้ XP เท่าไหร่จากสิ่งนี้นะฮะ อู้ไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ธรรมดาเลยนะ จริงๆ เราก็ได้ XP มาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าแค่นี้มันธรรมดาไปฮะ แน่นอนว่าข้างล่างยังต้องมีอะไรรอเราอยู่อีกเยอะแน่นอนไหนดูของสิ Torch ที่เรา ปักมาจากข้างบน งานต่อไปที่เราต้องทำเป็นงานช้างนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังว่ามันคืออะไรนะครับ เรามาคำนวณกันดีกว่า สมมุติว่าผมวางบล็อกตรงนี้ อันนะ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  อะไรครับเนี่ย และในส่วนของการให้แสงสว่างนะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้เป็น redstone lamp นะครับ มันน่าจะสวยดี redstone lamp เราต้องการ glowstone ใช่ redstone วางแบบนี้นะครับ อึบ อึบ อ่ะได้ redstone lamp มาแล้ว16 ก้อนนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปที่ฟาร์มก่อน อ่ะ ตอนนี้ผมมีถังขยะใช้แล้วนะครับ เผื่อใครไม่รู้ เราจะโยน trapdoor ทิ้งลงไป เป็นไง เรียบง่าย และทำไมบล็อกหญ้าถึงมาอยู่ตรงนี้เอ่ย น่าจะ Enderman ยกมานะครับ ไป ออกเดินทาง จริงๆมันไกลเหมือนกันนะ กว่าจะมาถึงยอดเนี่ย กว่าจะเดินจากบ้านมาถึงยอดเนี่ย มันไกลเหมือนกันนะ เป้าหมายต่อไปของเราตรงนี้ก็คือเราจะสร้างห้องขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เก็บของของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้น ลุยงานกันเลยครับ ไป โอเค แล้วตอนนี้พื้นเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้มาประมาณนี้ ตรงนี้เว้นเอาไว้เผื่อทำเป็นอะไรที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นจุดนำสายตาของเรา ระหว่างที่เราทำพื้นแล้วก็ถือว่า AFK ไประดับหนึ่งนะ ตรงนี้ก็โอ้โหเต็มไปด้วย monster ทั้งหลาย ผมจะเริ่มการฟาร์ม XP แล้วนะ ไป ได้ของมาระดับหนึ่ง และได้ XP มา ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นฟาร์มเริ่มต้นของเรา อนาคตเราก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆแหละ ตอนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ผมพอใจนะครับ โชคดีจริงๆ โชคดีนะที่ไม้เราพอ เพราะผมขี้เกียจกลับไปเอาแล้ว มันไกลมากเลย เป้าหมายต่อไปของเรา เราก็ต้องวางแผนนะครับ ว่าจะเก็บอะไรบ้างนะครับ เราจะมี chest อยู่ ตรง ข้างๆแล้วกันเนาะ อาจจะทำหน้าต่างอยู่ตรงนี้ ส่วนข้างๆตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนของ chest นะครับ เช่นเดิม chest เราน่าจะใช้เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นทำเยอะๆไว้ก่อน โอเค ประมาณนี้ผมคิดว่าอาจจะพอ น่าจะพอนะ คิดว่า ลองดูนะครับ สมมุติว่าผมวาง chest เอาไว้ตรง นี้ หลังจากที่เราหากันมาใน2 part ที่แล้ว เราได้แครอทแล้วฮะ เรามีเหล็ก เรามีลูกธนู และเราก็มีธนู ซึ่งธนูเราไม่ต้องใช้ ธนูเดี๋ยวเราจะเอาไว้ เราเก็บแยกเอาไว้นะครับ แล้วเราก็มี glass bottle แล้วก็มีน้ำตาล น้ำตาลแป้งสารพัดของกุ๊กกิ๊ก อันนี้คือ gunpowder ส่วนอันนี้คือ เนื้อซอมบี้ละกัน และตรงนี้เป็น redstone น้ำตาล glowstone แครอทเหล็กละกัน อะ เหล็กไป ลูกธนู string กระดูก ขวดยา เราซ้ำกับตรงนู้นบ้างไหมนะ และอันสุดท้ายตรงนี้จะเป็นไอเทมเบ็ดเตล็ดทั้งหลายนะครับ นั่นก็คือธนูหรืออะไรก็ตามที่มันเข้า มันไม่รวมกันเป็น stack เพราะถ้ามันไม่รวมกันเป็น stack มันจะเข้าเครื่องคัดแยกไอเทมไม่ได้ แค่นั้นแหละฮะ และแน่นอนครับ เมื่อเรามี chest ตรงนี้แล้ว เราก็ต้องวาง chest ให้เต็มนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่า เราใช้พื้นที่เปลือง เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ถึงคราวต้องกลับไปเอาไม้ที่บ้านแล้วแหละ ผมจะกลับไปเอาไม้ที่บ้านนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งวู้ฮู้
2 hours later.
เฮ้ย สักที <laughs> นานมากกว่าจะเสร็จ อ่ะ และ chest ของเรา อ่ะ เพิ่มมาอีก 58 อันแบบจุกๆ และตรงนี้เราเสร็จกับ chest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป้าหมายต่อไปคือเราต้องเอา hopper วางไว้ข้าง hopper โอเค ไม่เป็นไร อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับท่านผู้ชม กลับไปเอาเหล็กก่อน
2,000 years later.
chest เรามี 30 กับ 64 ก้อน เราเอาเหล็กมาเลย อู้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 เกือบลืมไปแล้วว่าฉันไม่ได้นอนมากี่คืน อ่ะไหนก็ไหนแล้วทิ้ง ก็มันก็จะเช้าแล้วนะไหนๆก็จะเช้าแล้ว แต่ว่าเราไม่อยากโดนไอ้ phantom กวนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเตียงไปด้วยเลยรอบนี้ อ่ะนี่ไงเตียง เอาเตียงวางไว้ตรงนี้เผื่อว่าเราต้องนอนอยู่แถวๆนี้อีกนะครับ อู้ creeper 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 แน่นอนครับ hopper เป็นสิ่งที่จำเป็นกับ chest เพราะฉะนั้นเราจะวาง hopper ข้างหลังตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเริ่มงานอีกแล้ว ขอลองดูก่อนว่าถ้าเป็นแบบนี้ คิดภาพนะ สมมุติว่าไม้อยู่ข้างบนนี้ปัก ไม้ ก็โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราลุยกันด้วย ไม้แบบนี้เลยแล้วกันนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไม creeper ข้างในมันถึงแบบมันถึงตี แล้วมันไม่ออกมาตายสักที มันต้องตีทีละตัวมันถึงจะตายไม่เข้าใจ โอเค คิดว่าดูไม่เลวนะ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันนะ ฝั่งนี้ผมคิดว่าน่าจะทำเป็น อะไรใดๆอย่างอื่นได้ งั้นตามนี้เลยละกันนะครับ เดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยตรงนี้ ก็โอเคนะ แต่ตอนนี้ จะมาแล้ว มาดิ มาดิ สักดอกไหมสักอ่ะนี่กากมากเลยอะฟันไม่โดนเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอานอนดีกว่า อ้าว อ๋อ โอเค กินก่อน เดี๋ยวตาย เราคงไม่อยากตายโง่นะครับ อ่ะ ตายแล้ว โอเค อะไร อะไร อ่ะ ติดไฟตัวเองซะแล้ว ตรงนี้ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นลิฟต์น้ำขึ้นมานะ ทั้งทางขึ้นและทางลง ทางลงเดี๋ยวก็ทำเป็นหลุมลงไปข้างล่าง ส่วนอะ เฮ้ย อันนี้ อุ้ยชอ มาจากไหนขอเนี่ยซ่อมพื้นก่อนนะผมไม่สบายใจเลย อุตส่าห์ทำตั้งนานน่ะเฮ้ยมันเยอะมากเลยท่านผู้ชมผมลืมไปว่าผมนอนตรงนี้ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นผมจะย้ายเตียงนอน ก่อนย้ายไปนอนไหนดี ย้ายไปนอนไหนดีย้ายนอนนี่ได้ไหมไกลพอไหม ไกลพอไหม อ่ะ ได้อยู่หวังว่าตื่นมาผมจะไม่ตกลงไปข้างล่างนะครับ โอเคเรามายืนกันตรงนี้พอดีโชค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 ดีเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการฟาร์ม XP แน่นอนฮะ ไอ้อะไอ้อะไอ้อะโอเคของเราเยอะแล้วเยอะระดับหนึ่งแล้ว ภารกิจต่อไปที่เราต้องทำก็คือเพดานซึ่งผมรู้ว่าทุกคนดู timelapse กับ jump cut มาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะดีดนิ้วนะครับและเพดานจงมาเพดานสำเร็จแล้วตอนนี้เราขาดการตกแต่งตรงนี้ผมตั้งใจว่าทำเป็นลิฟต์น้ำลงไปและขึ้นมาเป้าหมายต่อไปของเราคือลิฟต์น้ำแน่นอนครับ รูนี้จะเป็นรูที่เราขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมคิดว่าผมจะขุดตรงนี้ออกแล้วก็เอา stone bricks มาทำเป็นวงแหวนล้อมรอบตรงนี้ เพื่อกำหนดบริเวณว่าตรงนี้เป็นจุดที่น้ำจะ ขึ้นมา ก่อนจะลงเราจะเอากระจกไปด้วยเพราะว่าเราต้องใช้ทำซึ่งแน่นอนครับผมหยิบมาจากบ้านแล้ว คราวนี้ผมไม่ลืมและเคลป์แน่นอน ซึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้เอากระจกก่อนผมจะลงไปและเล็งให้ดีว่า มันคือตรงนี้นะ เพื่อความฉลาดของเรา ไม่เราไม่ฉลาดเลย มีเหล็กให้ผมบ้างไหมเนี่ย เผื่อว่าจะได้เหล็ก เจอ อู้ได้ Potion of Healing มาด้วยก่อนลงอีกอย่างหนึ่ง กึก อ่ะ3เหล็ก3ก้อนขอเก็บของเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะเพื่อเคลียร์ของให้โล่ง และ เราก็เริ่มงานได้แล้วแหละนะ ยังผมไม่อยากโดนแฟนทอมทำอะไรแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะนอน ขอนอนแป๊บ เอ้ย เรามาหยุดอยู่ที่บริเวณตรงนี้พอดีและถ้าผมคำนวณไม่ผิดพลาด ตรงนี้จะเป็นบล็อกที่เราขึ้นไปข้างบนได้นะครับไป time lapse ลิฟต์น้ำเราเสร็จแล้วตรงนี้เรียบร้อยอ่ะเก็บไว้ soul sand เราเหลือเผื่อเอาไว้เผื่อว่าต้องทำอะไรนะฮะ แล้วก็ แน่นอนครับ เราได้ขึ้นมาแล้วต่อไปก็ต้องทำทางลงแต่ผมจะขอข้ามไปก่อนนะครับไปทำอย่างอื่นก่อนให้มันดูดีกว่านี้ส่วน torch ตรงนี้เราก็เอาออก มันก็จะมืดๆหน่อยอะนะ มีความน่ากลัว maybe ข้างบนนะครับก็ต้องทำระบบคัดแยกไอเทมให้เสร็จนะครับ
2,000 years later.
หลังจากผ่านกันไปค่อนข้างนานนะครับ จริงๆผ่านไปหลายเดือนเลยเพราะว่าผมไม่ว่างมีเวลาก็มาเล่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการตกแต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยจริงๆมันก็ยังไม่เสร็จ แต่ว่า มันก็ได้เป็นโครงแล้วละกัน เอาอย่างนี้ อนาคตเดี๋ยวเราจะทำอะไรกับที่นี่ก็ค่อยว่ากันนะครับ ตรงนี้มีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะครับ ทุกชั้นก็คือว่างหมดเลย ไม่มีอะไรจะทำตอนนี้ เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะทำอะไรต่อไป ไฮไลท์ของเราอยู่ข้างบนฮะ ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปฮะอาน่า อุ๊ย โอ้โห มีกระจกอันเดียวซะด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้นอกแผน เมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม อธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ ตอนนี้ผมไม่ได้นอนมาไม่รู้กี่คืนแล้ว เพราะฉะนั้นไม่รู้จะมีตัวอะไรมาบินโฉบผมหรือเปล่านะ ตรงนี้นะครับผมเป็นสถานที่ที่ monster ทั้งหลายจะตกลงมาแล้วก็มารออยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เรา ฆ่ามัน ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้มันเยอะๆก่อนแล้วเราค่อยฆ่าทีเดียวนะครับ เราจะได้เก็บเวลนะครับผม อ่ะ มาดูส่วนของตรงนี้บ้าง ตรงนี้เป็นอะไร เอาง่ายๆมันก็คือคัดแยกไอเทมให้เราแหละ แล้วก็วงจรข้างบนนั้นก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ผมอุดไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะครับผม <laughs> ขวดยา กระดูก glowstone ไอ้ gunpowder redstone แล้วก็เนื้อซอมบี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่า เนื้อซอมบี้ค่อนข้างเยอะ ประมาณหนึ่ง นะครับในการสร้างฟาร์ม ของตรงนี้ผมยังไม่ได้เอาใส่เข้าวงจรคัดแยกนะครับ เพราะว่ามันค้างเติ่งอยู่ตรงนี้เนาะ ก็อาจจะต้องเอาหีบไว้ตรงนี้เหมือนเดิมแหละ น่าจะต้องเชื่อมหีบตรงนี้ หาทางเชื่อมหีบตรงนี้ลงไปที่ hopper ข้างล่างนะครับ ตอนนี้มันก็ค่อนข้างเยอะแล้ว เราจะมาดูกัน ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงปะตึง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  อันนี้คือวงจรคัดแยกไอเทมของเรานะครับ มันจะเอาไอเทมมา ทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ไอเทมที่ลงไปในถังข้างล่าง จะถูกลำเลียงขึ้นมาผ่านทางท่อนี้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปคัดแยกให้เรานะครับ ประมาณนี้ ของตรงนี้นั้นเราก็ขอคิดก่อนว่าจะทำยังไงนะ อ๋อ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยครับ hopper โอ้ hopper เอาลงไปวางข้างล่างแบบ นี้ อ่ะ ทีนี้ของทุกอย่างก็จะถูกลำเลียงมา เรียบร้อยนะครับผม มันก็จะเข้าเครื่องคัดแยกไอเทม อันนี้เสียงเกมค่อนข้างดังเลยนะครับ เพราะว่ามี monster อยู่เยอะแยะมากมาย เราจะจัดการให้มันเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ หมดเกลี้ยง นี่ไง นี่ไง มันจะคัดแยกให้เรานะครับผม ก็ให้มันคัดแยกไป ส่วนตรงนี้เราก็ซ่อมพื้นให้เรียบร้อย ตุ้งติ้งตุดิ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 งติงตุดิงให้อภัยผมด้วยนะครับเล่นคนเดียวมันก็เหงานะครับผมไม่มีใครเล่นด้วยนะครับส่วนตรงนี้เราจะเก็บเราจะเหลือกล่องเอาไว้นะครับเพราะว่าเผื่อเรามีของอะไรจะได้เอามาใส่ตรงนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับโอเคและฟาร์ม monster ของเราก็ประมาณนี้นะครับผมถือว่าใช้ได้อ่ะสังเกตนะครับผมวงจรเราก็จะยิงแบบวงจรเราก็จะยิงของขึ้นไปข้างบนนะครับผมตามลิฟต์น้ำข้างบนที่เราทำเอาไว้และข้างบนก็จะคัดแยก item ข้างบนให้เราเมื่อ item เข้าไปตรงไหนนะครับผมไฟก็จะขึ้นอย่างตรงนี้เป็นต้นนะครับมีลูกธนู มีเหล็ก จำนวนหนึ่งมี string จำนวนหนึ่งคราวนี้เราก็มีของใช้แหละตรงนี้ยังว่างอยู่นะครับไอ้3ช่องนี้ยังว่างอยู่เพราะผมยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรก็อาจจะเอาไว้แบบเหลือเอาไว้ใส่สำหรับของอะไรที่มัน ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าคัดแยกก็ได้เช่น ขวดยาหรือว่ารองเท้าบูท shovel ไม่เอามาทำไมแต่ว่าอุ๊บขนมปังเอามาโอเคตอนนี้ฟาร์ม monster ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสามารถปั๊ม EXP ได้ด้วยนะครับผมรู้ว่ามันอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่า มันก็โอเคสำหรับช่วงแรกๆถูกไหมอนาคตเราจะลอง AFK หรือว่าลองทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็รู้กันว่ามันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับจริงๆมีแอบคิดคอนเทนต์ไว้บ้างแล้วผมไปเจออะไรบางอย่างบนโลกใบนี้ซึ่ง มันอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมเลยแล้วผมคิดว่าทำอะไรกับมันได้เยอะมากๆอ่ะประมาณนี้ครับบ๊ายบายเจอกันท่านผู้ชมทุกคนครับ